สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักทุกคนในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้นะคะก็วันที่ 9 เนาะ ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปพร้อมๆกัน <laughs> ไม่ได้พูดถึงอะไรเลย แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะ วันดีเนาะ วันดีของอะไรคือการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเลข 9 เนี่ยเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์นะคะ แล้วหน่อยก็รู้สึกว่าการที่เรานะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์นะคะ เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราเคารพบูชา มันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะเดินหน้าต่อ ในการที่จะก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปพร้อมๆกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เหมือนเรามีความรู้สึกปลอดภัยอะค่ะทุกคน ปลอดภัยที่จะใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับเรามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่คอยเหมือนเตือนสติเราในบางครั้งที่เราอาจจะคิดหรือว่าอาจจะตัดสินใจ อาจจะเดินทางไปในทางที่อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เรามีคนที่คอยทั้งดูแลปกป้อง แล้วก็คอยเข้มงวดนะคะ คอยดูเราอยู่ห่างๆนะคะอ่ะวันนี้หน่อยใช้ไพ่สำรับนี้ไพ่คลายนะคะ Oracle and Tarot ใครที่ยังสนใจอยู่ก็ไปตำได้นะคะ ในเพจที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะ ให้ไพ่ทำนายกันนะคะ ทางช่องสีฟ้า นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า วันนี้หน่อยจะ ยังไม่มีหัวข้อแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าหน่อยยังไม่มีหัวข้อแต่ว่า หน่อยจะเปิดไพ่นะคะ ไปเรื่อยๆ นะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ในการเปิดไพ่นะคะ อ่านไพ่เป็นสื่อกลางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ว่ามีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยบอกหน่อยกล่าว มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยเป็นสื่อกลาง ในการส่งสารสื่อสารจากองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ทุกๆชั้นฟ้า หรือสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ดีนะคะ อยากให้ท่านมาสื่อสารขออนุญาตนะคะ ตั้งสมาธิแล้วก็ขออนุญาตนะคะ องค์ครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่ได้เข้ามาดูในคลิปวันนี้นะคะ โอเค หนักหน่วง ระแวง แสดงว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะเป็นในลักษณะที่ค่อนข้างจะมีความกังวล การสื่อสาร นะคะ ประคอง เอาชนะ 5 ใบนะคะ แล้วหน่อยก็จะเปิดไพ่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะทำการเปิดไพ่นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะใช้ไพ่สุขี นะคะ มาเสริม หนักหน่วงนะคะ10ไม้เท้าคืออาจจะเป็นนะคะธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟธาตุดินแล้วก็ธาตุลมวันนี้นะคะธาตุดินธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะคะหรือคุณจะเป็นธาตุไหนก็ได้นะคะธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะแต่หน่อยรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุไหนหรือหากมีพลังงาน energy ลักษณะคล้ายๆกับ สิ่งที่หน่อยกำลังจะพูดมาก็สามารถดูได้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกระเด้งมาแล้วก็เอาเลยนะคะไพ่ใบนี้ออกบ่อยมาก นะคะหน่อยมีความรู้สึกว่าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์น่ะอยากจะให้คุณมีความเชื่อมั่นเชื่อใจเพราะใบแรกมาก็หนักหน่วงระแวงนะคะมันเป็นการสื่อสารกับองค์ครูบาอาจารย์ภายในสื่อสารกับตัวเองสื่อสารว่าการสื่อสารกับตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะคะทุกคนหน่อยต้องบอกไว้เลยเพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับทบทวน รื้อฟื้นความรู้ทบทวนความรู้ความสามารถพลังงานจิตสำนึกนะคะหรือแม้แต่กระทั่งปัญญาภายในตัวของเรานะคะมันเป็นการสื่อสารทั้งกับองค์ครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นการสื่อสารนะคะทั้งกับ ตัวเราเองด้วยนะคะทำความเข้าใจเห็นไหมการสื่อสารการทำความเข้าใจเห็นไหมคะ อ่ะใบสุดท้าย นะคะทางสามแพร่ง เป็นเรื่องของการตัดสินใจเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ วันนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะอยากจะให้หน่อยมาสื่อสารเน้นในเรื่องของอะไร วันนี้เป็นเน้นในเรื่องของสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีความไม่ชัดเจนยังรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำทุ่มเทไปเพื่ออะไร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีการใช้ชีวิตก็ดีการวางแผนชีวิตก็ดีหรือสิ่งที่เราทำมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ นะคะหน่อยอยากจะบอกคุณไว้เลยว่าทุกๆเส้นทางทุกๆความสำเร็จมันไม่ได้มีเส้นทางเดียวที่จะพาเราไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จหรือจุดหมายปลายทางของชีวิตนะคะทุกคนมันยังมีเรื่องราวมากมายในระหว่างเส้นทางเดินมันมีทั้งทางสามแพร่งมันมีทั้งสิ่งที่คุณไม่รู้มีสิ่งที่คุณต้องได้ใช้ความสามารถในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะระดมสมองประมวลความคิดหรือใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ตามทุกๆอย่าง นะคะ อ่ะไพ่ใบแรก หนักหน่วงคุณอาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระขององค์กรก็ดีของตัวเองก็ดีภาระของตัวเองในที่นี้คืออะไรคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายอย่างธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวเยอะเป็นคนที่ในหัวสมองเนี่ยคิดแต่เรื่องที่จะพัฒนาคิดแต่เรื่องที่อยากจะทำคิดแต่เรื่องที่อยากจะหาเงินหารายได้เพราะว่าหน่อยรู้สึกว่าเบื้องหลังลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่กลัวความ ขาด กลัวความไม่มี แต่ที่สำคัญลึกๆสุดใจเลย คือคุณกลัวว่าคนที่คุณรัก คุณกลัวว่าคนรอบข้าง คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณจะได้รับความลำบาก คุณก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดมาก กังวล หวาดระแวงนะคะ แล้วก็แบกรับภาระมากมายในชีวิต ในครอบครัวนะคะ ทำให้ในทุกๆเส้นทางมันมีความระแวงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร คือคนที่ค่อนข้างที่จะคิดพินิจพิจารณาใช้เวลาในการที่จะไตร่ตรองทำอะไรทำอันนี้จะมีผลต่อคนนั้นไหมทำสิ่งนี้ถ้าตัดสินใจไปเส้นทางนี้มันจะมีผลยังไงกับคนนู้นคนนี้ แต่ลืมนึกถึงตัวเองไปเลยอะ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นมากมาย แต่คนที่นึกถึงเป็นคนสุดท้ายก็คือตัวเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเอาไว้เลยว่า คนที่คุณต้องมีการสื่อสาร คนที่คุณต้องให้ความสำคัญ คนที่คุณต้องให้เวลามากที่สุดก็คือตัวคุณเอง องค์ครูครูบาอาจารย์ภายในตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล สิ่งที่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกเหมือนกับอะไรอะ เทวดาประจำตัว นะคะ หน่อยอยากจะให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ในการที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หากใครที่กำลังวางแผน อยากที่จะปฏิบัติธรรม อยากที่จะหันกลับนะคะ ใช้ฤกษ์งามยามดีในการหยุดยาวตรงนี้ หันกลับมาให้ความสำคัญกับการ เขาเรียกว่า ประมวลความคิด ประมวลชีวิต การนั่งสมาธิ การอยู่กับตัวเอง การให้เวลาอยู่กับการ เสริมสร้างพละกำลังภายในของตัวเอง อยู่กับการที่เขาเรียกว่าอยู่กับองค์ครูครูบาอาจารย์ การปฏิบัติธรรมก็ดี การนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน การที่บางคนอาจจะเริ่มต้นแต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็จะไปในที่ตอนนี้มันจะมีสถานที่สำหรับให้ฝึกปฏิบัติธรรม มีองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ พระสงฆ์ครูอาจารย์ที่เหมือนกับมีกัลยาณมิตรที่เขาคิดอยากที่จะทำเหมือนคุณน่ะอยู่ในสังคมนั้น ขอให้คุณจงใช้เวลานี้ในการที่จะไปเรียนรู้ไปศึกษานะคะ หาความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อที่ในวันข้างหน้าคุณจะสามารถใช้ความรู้ตรงนี้นะคะ เป็นการทำความเข้าใจในการที่จะมาปฏิบัติด้วยตัวเอง หรือบางคนก็ปฏิบัติมานานแล้ว อยู่ในขั้นอยู่ในระดับที่สามารถที่จะสื่อสารกับองค์ครูครูบาอาจารย์ของตัวเองได้ ก็ขอให้จงใช้เวลานี้ในการที่จะปล่อย ในการที่จะวางความกังวล วางภาระ วางหน้าที่ วางสิ่งที่อยู่ในหัวสมองของคุณ แล้วคุณไม่ได้มีโอกาสในการที่จะปลดเปลื้องปลดปล่อยตัวเองเลยเนี่ย ให้ใช้เวลานี้ในการที่จะสื่อสาร กับตัวเอง เพื่อที่จะอะไร สองเหรียญเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะการประคองการเดินของคุณเนี่ยนะคะเส้นทางชีวิตของคุณหน่อยถึงบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตัวตนของคุณเองความคิดตัวตนภายในของตัวคุณเองแล้วก็องค์ครูครูบาอาจารย์นี่คือก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งนะคะครูครูบาอาจารย์กับตัวคุณนี่คือก้อนหนึ่ง แต่อีกก้อนหนึ่งนี่คือภาระหน้าที่การที่คนคนหนึ่งจะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเดินทางไปได้บนเส้นทางที่มีความ ไม่ซ้ายไม่ขวาจนเกินไปมีความสมดุลเนี่ยนั่นหมายความว่าก้อนสองก้อนเนี่ยต้องมีน้ำหนักเท่ากันนะคะไม่ใช่ให้ความสำคัญกับแบกรับภาระหน้าที่มากจนเกินไปจนลืมนึกถึงตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะสองเหรียญหากใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพคนที่กำลังถ้าไพ่สำรับอื่นเนี่ยจะเป็นไพ่ เป็นภาพแบบคนคนหนึ่งกำลังหมุนเหรียญสองเหรียญให้เป็นแบบสัญลักษณ์เลข8 infinity อะค่ะนั่นนะคะนั่นคือการปรับสมดุลท่านบอกว่าถึงจังหวะเวลาแล้วนะที่คุณจะให้ความสำคัญทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตให้เท่าเทียมกันเพื่อที่จะอะไรให้ความสำคัญทั้งทางโลกให้ความสำคัญทั้งทางธรรมหมุนนะคะปรับสมดุลให้เส้นทางชีวิตของคุณคุณสามารถที่จะเดินด้วยลำแข้งขาของตัวเองได้อย่างแบบมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นไม่สะดุดประคับประคองชีวิตของตัวเราไปประคับประคองให้การถือการแบกรับภาระทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันไปในทิศทางที่มันเหมาะสมและสุดท้ายคุณก็จะเอาชนะ นะคะ หนึ่งดาบมันเป็นเรื่องของคนที่จงมีความมั่นใจในเส้นทางที่ตัวเองเลือกจงมีความมั่นใจในศักยภาพความคิดสติปัญญาคุณธรรมบุญวาสนาบารมีของตัวคุณเองบางเส้นทางมันจำเป็นต้องเลือกบางเส้นทางมันจำเป็นต้องทิ้งบางเส้นทางมันจำเป็นต้องถือประคองเอาไว้แต่คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะว่าเส้นทางที่คุณเลือกครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยดูคุณอยู่ห่างๆประคับประคองคุณอยู่ไม่ให้คุณได้ตกไปในเส้นทางที่บางทีมันอาจจะตกลงไปแล้วมันอาจจะขึ้นมายากนะคะท่านเหมือนจะเป็นเหมือนกับเข็มทิศชีวิตเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่จะนำทางให้คุณนะคะทางสามแพร่งมันเป็นในเรื่องของการตัดสินใจหน่อยถึงบอกว่าทุกๆเส้นทางการใช้ชีวิตของคุณน่ะมันมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจมากมายเพราะอะไร เพราะคุณไม่ใช่ตัวคนเดียวเพราะคุณไม่ใช่คนที่เอาตัวของตัวเองคนเดียวไม่นึกถึงคนอื่นหน่อยถึงบอกคุณก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรในหัวสมองมากมายเพราะว่าทำอันนั้นก็กลัวกระทบคนนี้ทำอันนี้ก็กลัวกระทบคนนั้นแบกรับภาระมากมายนะคะท่านก็เลยบอกว่า หากคุณได้ใช้ความสามารถในการที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่รู้ไม่เข้าใจในทุกๆเส้นทางหลังจากนี้ พอคุณมีความมั่นใจแล้วอ่ะ คุณจะเลือกเส้นทางที่จะมีผลดีทั้งกับตัวเอง และก็กับคนรอบข้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณไว้เลยว่า จงมั่นใจในเส้นทางที่คุณเลือก แต่ขอให้คุณจงใช้เวลานี้ในการที่จะปล่อยวางบางสิ่ง และทำบางอย่าง เห็นไหมคะ ท่านมาสื่อสารบอกคุณแล้วนะ องค์ครูครูบาอาจารย์กำลังนำสารนี้นะคะ นี่คือคลิปนี้เลย ให้หน่อยเป็นสื่อกลางในการที่จะมาบอกกับคุณว่าคุณจงหมุนปรับสมดุลนะคะ หมุนพลังของชีวิต ปรับสมดุลให้คุณเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ด้วยความมั่นคงนะคะอ่ะทีนี้หน่อยนะชอบไพ่ข้างล่าง หน่อยขอข้างล่างสำรับนะคะ เห็นไหมความพยายาม แล้วก็สำรับนี้คืออะไร นะคะ โอ้โห มั่นคง ที่สุด ที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยจะขอเอาออกเนาะ ขนลุก โอ้ยขนลุกมากๆเลยอะทุกคน ความพยายามค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเส้นทางต้องใช้ความพยายาม แต่คุณดูหน้าของคนนี้สิคะ เขาไม่ได้กลัวนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามจะมามากมายแค่ไหน เขา เลือกแล้วว่าเส้นทางเนี้ยคือเส้นทางที่เขาจะเดินต่อไป เป็นเส้นทางที่จะนำพาเขาไปสู่แสงสว่าง ถึงแม้ขณะนี้มันจะยังมืดสนิทอยู่ ถึงแม้ขณะนี้มันจะมีอุปสรรคปัญหาทั้งสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามา เป็นบททดสอบในชีวิต แต่คุณจงรู้เอาไว้เลยค่ะ ว่าคุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่จะสามารถเอาชนะสิ่งต่างๆ ความกลัวความไม่ดีน่ะออกไปได้ เพราะว่าอะไรดูนี่สิคะกำมือแน่นเลยมั่นใจมาก มั่นใจมากเข้ามาสิคะ เข้ามาเลยจ้า ดูหน้าของเขาสิคะ ไม่มีความกลัว เลข7คือความพยายาม เลข7นะคะคือ เลข7ทีไรหน่อยนึกถึงองค์พญานาคราชนะคะ คือความมุ่งมั่นคือความพยายามทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นคนที่ทั้งเสียสละทุ่มเท แล้วก็เป็นคนที่ ไม่กลัวความเจ็บ ไม่กลัวอุปสรรคปัญหา กล้าที่จะเผชิญนะคะ เลข7นะคะอาจคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะมีเลข4เลข2เลข7นะคะเป็นสัญลักษณ์บางคนอาจจะเกิดเดือน กรกฎาคม เดือนกุมภาเดือนเมษา นะคะ หรือณเวลาเนี้ยที่คุณมาดูอาจจะมีเลข7นะคะ เวลาของที่คุณเข้ามาดู คุณเข้ามาดู ตอนที่คุณเข้ามาดู หรือตอนเนี้ยคุณกำลังมองนาฬิกาอยู่ มีเลขใดบ้างคะ เลข7 เลข4 เลข2นะคะ หรือเลข3 เลข5นะคะ นั่นเป็นสัญลักษณ์ที่บอกคุณไว้เลยว่า คุณมาถูกทางแล้ว เส้นทางที่คุณเลือกนะคะ คุณตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้ว ขอให้จงมั่นใจ ถ้าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่คุณตัดสินใจแล้ว ขอให้จงมั่นใจ เพราะมันจะเป็นเส้นทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคง คุณเห็นอันนี้เรานึกถึงอะไรคะ หน่อยเห็นเป็น พญาพิเภก นะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พระพิฆเนศ นะคะ องค์พญายมราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์ ถ้าทางศาสตร์จีนก็จะเป็น เอ๊ะหน่อยนึกไม่ออก ใครรู้บอกทีนะคะ เพราะว่าหน่อยไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางฝั่งจีนนะคะ เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าคุณคะ หน่อยจะบอกเลยว่า ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการปกป้องแล้วก็ปราบปราม อ๋อโอเค ปกป้องเนี่ยหน่อยนึกถึงองค์พระศิวะด้วย ขจัดปัดเป่านะคะ เวลานี้อาจจะเป็นเวลาของการต่อสู้ เพื่อให้ได้มา เพื่อการเอาชนะ เอาชนะ ดวงชะตา เอาชนะเส้นทาง เอาชนะความกลัว เอาชนะ บททดสอบต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเส้นทางนี้มันแบบทุกคนคะ การเอาชนะดูสิ เส้นทางดูสายตามีความมุ่งมั่น องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่านะคะ ท่านมั่นใจว่าเส้นทางหลังจากนี้เป็นเส้นทางที่จะนำพาไปสู่คุณไปสู่ความมั่นคง เพราะอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้สั่งสมประสบการณ์บุญบารมีที่คุณสร้างมา คุณความดีที่คุณสร้างมา ความคิดอยากที่จะทำให้คนอื่นมีความสุข ความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี ต่อพ่อแม่ ต่อองค์ครุครูบาอาจารย์ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ทุกๆอย่างหลอมรวมกันเข้ามา และที่สำคัญคือเคารพในตัวของตัวคุณเอง คุณค่าในตัวของตัวคุณเอง จะทำให้คุณไปสู่ความมั่นคงในชีวิต น้อมรับพลังงานที่ดีนี้ไปนะคะ และหากใครฟังมาถึงคลิปสุดท้ายนี้นะคะคำสุดท้ายช่วงสุดท้ายเนี่ยนะคะ ให้พิมพ์คำว่าความพยายามนำไปสู่ความมั่นคง นะคะ ความพยายามนำไปสู่ความมั่นคง น้อมรับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ แล้วขอให้คุณประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือกนำพามาซึ่งความมั่นคงในชีวิต สามารถที่จะเอาชนะความกลัว สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณไม่มั่นใจได้ เพราะทุกๆย่างก้าวของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ มาคอยสื่อสัญญาณ ให้หน่อยเป็นคนกลางในการที่จะมาบอกคุณให้มั่นใจในครั้งนี้นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคน วันนี้หน่อยต้องอัดอัพขึ้นแน่นอนเลยเพราะหน่อยพูดคำว่า 999 เยอะเหลือเกิน <laughs> วันที่ 9 เมษายนนะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย